เรื่องนี้ไปดูเจ้าหน้าที่ใส่ชุด PPE เต็มรูปแบบกับแผนขนย้ายช่วงน้ำท่วม
สวัสดีครับ ผมนายธนูเจริญเวียง กรุงเทพมหานคร เราได้ใส่ชุด PPE เพื่อจะไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง อ้าวตายแล้ววะโธรถฉุกเฉินที่ช่วยเหลือโควิดคันนี้มาจอดรถตรงน้ำพอดีเลยครับแล้วเจ้าหน้าที่ที่เปิดประตูรถตู้ออกมาก็ลงไม่ได้สิครับชุด PPE มันลงน้ำไม่ได้ครับจะแกะออกลุยน้ำก็ยุ่งยากเอาตายแล้วเจ้าหน้าที่ลงไม่ได้แล้วสิ อ๋อผมไม่มีปัญหาหรอกครับผมลงได้ครับจะลงยังไงก็น้ำนองอย่างเงี้ยมันก็ต้องเหยียบน้ำมาสิ ไม่ต้องเหยียบครับลงอย่างนี้เลยครับ นี่ครับนี่ไปกันแบบเฟี้ยวๆเลยครับนี่สไลด์โอ้โห ว้าว นั่นโอ้โหจินตนาการบรรเจิดเหลือเกินแกเอาที่กั้นที่จอดรถมาทำเป็นรถเข็นพาแกออกจากน้ำได้สุดยอดมากเป็นไงครับเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม เนี่ยเอ้ยสไลด์ไปโอ้โคตรเท่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับยังเอาไปกลับไปรับเพื่อนด้วยโอ้โหนี่สุดยอดมากเลยนี่แหละครับที่ไอน์สไตน์เขาบอกไว้ว่าจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้แต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะพี่ไปตามคนขับให้ขับมาจอดที่แห้งๆแล้วก็เดินลงกันถึงเลยพี่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อยากโชว์จินตนาการความคิดสร้างสรรค์สักนิดหนึ่งมันต้องเฟี้ยวน้องนี่ อย่างงี้เป็นไงสไลด์ไปเฟี้ยวไหมล่ะเฟี้ยวไหมล่ะโอ้ยไม่อยากจะคุย <laughs> สุดยอดขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วพอดีคนขับรถมาจอดตรงที่มีน้ำนองพื้นพอดี จะเดินลุยน้ำก็ลำบาก เกรงว่าชุดจะติดเชื้อโรคเพื่อนเลยดันแผงกั้นมาให้เกาะ เราก็เกาะเพื่อนก็เลยลากไปตรงจุดที่แห้งโดยไม่ต้องสัมผัสน้ำเลย
เป็นการแก้ปัญหาได้สมเหตุสมผลแถมยังสนุกด้วยสุดยอดจริงๆ
ขอขอบคุณคุณธนูเจริญเวียงกรุงเทพมหานครเรื่องเกาะแผงกั้นลงรถตู้